อยากปลดหนี้ให้ไวทำยังไงดีนะคะ คือหลายคนก็แบบเกิดคำถามนี้แบบอยากปลดหนี้เร็วๆจัง อันดับแรกเลยนะโค้ชมองว่าถ้าอยากปลดหนี้ให้เร็วให้ไวนะคะ อันดับแรกเลยต้องมีกำลังใจก่อน ต้องมีกำลังใจ ในการทำงานในการหาเงินที่จะมาปลดหนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราแบบท้อแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันเป็นหนี้ฉันเป็นหนี้เราไม่มีทางที่แบบจะปลดหนี้ได้เร็วเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีกำลังใจในการหา คือการเป็นหนี้อ่ะบางทีไม่ได้ผิดนะ บางทีเจ้าของธุรกิจที่แบบเขารวยมากๆ เขาก็ยังต้องแบบกู้มาลงทุนธุรกิจทำโรงงานจริงไหม แต่เขาอ่ะ คือทุกคนที่เป็นหนี้ค่ะเขาจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองว่าโอเค ถ้าต่อให้ฉันไม่มีหนี้ก้อนนี้ฉันก็ใช้อย่างอื่นอยู่ดี คุณว่าจริงไหม ต่อให้คุณไม่มีหนี้ก้อนนี้ คุณก็เอาเงินไปใช้ตรงอื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ดีกว่าหรอ ถ้าคุณมีสมบัติ มีบ้านมีรถ แต่ถึงมันจะเป็นหนี้ก็เถอะ แต่สักวันหนึ่งมันจะเป็นของคุณน่ะดีกว่าคุณเอาเงินไปใช้อะไรไม่รู้แล้วสุดท้าย มันละลายหายไปกับอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าทำยังไงให้ปลดหนี้ได้ไวแล้วก็ทำยังไงกับการเป็นหนี้สิ่งสำคัญเลยต้องไม่เครียดต้องเข้าใจกับมันก่อนว่า หนี้ของชิ้นเนี้ย คุณได้มาคุณมีมันเพราะอะไร แล้วมันช่วยเสริมอะไรในชีวิตคุณ คุณเป็นหนี้บ้าน แต่บ้านได้อยู่อาศัยใช่ไหมแต่บ้านได้ทำให้คุณมีแบบ ที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนใช่ไหมบ้านเป็นสมบัติของคุณใช่ไหมหรือคุณมีรถใช้ไปทำงานใช่ไหมรถแบบคุณไม่ต้องไปนั่งรถประจำทาง คุณไม่ต้องเหนื่อยล้าใช่ไหมรถคือสมบัติของคุณใช่ไหมคุณต้องรู้ก่อนแล้วก็ต้องไม่เครียดนะคะ อันดับแรกคือแบบเข้าใจกับการเป็นหนี้ของคุณแล้วก็ไม่เครียด พอมีกำลังใจในการหาเงินนะคะเดี๋ยวหนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆ แล้วข้อที่2อีกหนึ่งอย่างก็คือ พอเป็นหนี้แล้วอ่ะต้องวางแผนว่าจะตั้งเป้าเลยค่ะว่าจะปิดหนี้ภายในระยะเวลากี่ปี ต้องหาเงินจากตรงไหนเพื่อปิดหนี้เพิ่ม แต่ไม่อยากให้มองหนี้เป็นภาระนะ แต่อยากให้มองว่าหนี้อ่ะเป็นแรงบันดาลใจหรือ เป็นแรงให้คุณทำงานจะดีกว่า ต่อให้คุณไม่มีหนี้คุณก็ใช้อย่างอื่นอยู่ดีถูกไหมก็มีแรงหาเงินเพื่อมาแบบโอเคมีสมบัติของตัวเองมัน work กว่า ก็คือข้อที่2ก็วางแผนนะคะ วางแผนถ้าไม่งั้นนะคะ ถ้าไม่วางแผนเลยอ่ะหนี้ของเรามันจะพอกเรื่อยๆ หรือบางคนก็คือแบบว่าจ่ายต้น ไม่ดอกไม่ลดบางทีไม่ได้ต้นใช่ไหมหรือแบบว่าไม่ลดต้นลดดอกอะไรเงี้ยเราต้องวางแผนให้ดีที่จะปิดให้เร็วที่สุด อันนี้โค้ชมองว่าทุกคนทำได้ แล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆ แค่จัดการกับความคิดตัวเองไม่เครียดแล้วก็วางแผนให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ